สวัสดีครับวันนี้ช่องเดนโปนะครับแล้วก็กลับมาดูเกม TABS กันนะฮะหรือว่าเกมบางตอนอาจจะบับชาบเรียกนะครับในวันนี้นี่เราก็ได้มาทำการเล่นตัวละคร mod กันอีกแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวละครนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นชนเผ่านะครับชนเผ่านี้มีชื่อว่าชนเผ่าธรรมชาตินะครับดูดิเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับนะซึ่งจะมีนักรบโอ้โหจำนวนโคตรเท่เลยนะครับนะชนเผ่านี้ครับชนเผ่าธรรมชาตินะครับนะ ชนเผ่าที่รักต้นไม้อย่างสันตินะครับนะ ชนเผ่าสีเขียวนะครับนะนี่จะมีแม่ทัพนะครับที่เหมือนถือดาบ lightsaber แต่ที่ไม่ใช่ครับมันคือแสงแห่งธรรมชาติแล้วก็นักรบแนวหน้านะครับนะแล้วก็พลธนูนะครับโอ้โหดูดิแต่งตัวเป็นสีเขียวเลยนะครับนะเหมือนพวกเอลฟ์อ่ะแต่ไม่ใช่นะครับพวกนี้รักธรรมชาตินะครับนะเผ่าธรรมชาติแล้วนี่ก็จะเป็นเหมือนพวก นักเวทของ นักเวทของพวก เผ่าธรรมชาตินะครับนะนักเวทของเผ่าธรรมชาตินะครับตัวสีเขียวอ่อยเลยนะฮะแล้วก็นี่ครับพ่อมดของเหล่าธรรมชาตินะครับหรือว่าวูดูนั่นเองนะครับของเผ่าธรรมชาตินะฮะแล้วก็นี่ครับนะนักรบแนวม้านะครับมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับนะ นะครับนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับแล้วก็หัวหน้านะครับนะตัวเดียวนะครับถือต้นไม้นะครับโอ้โห นะครับผมน่าจะเอาทีใจแอนมานะมันเป็นพวกนะผมว่านะจะเหมาะแต่ในนี้มันไม่มีนะครับมันไม่มีทีใจแอนด้วยประเด็นนะครับตอนนี้มันมีแต่หัวหน้ามันนะครับนะถือต้นไม้นะครับแล้วก็โล่ดูนะครับจะเป็นยังไงครับกับชนเผ่านี้นะครับสู้กับทุกๆเผ่านะฮะไป เอาละครับสำหรับชนเผ่าแรกนะครับนี้ต้องมาเจอกับชนเผ่าที่สูสีกันหน่อยนะครับนะมีหอกอาวุธตีระยะใกล้เหมือนกันนะครับนะ แต่จุดเด่นของชนเผ่าข่อยนะครับนะมีช้าง2ตัวดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่าครับชนเผ่าธรรมชาตินะครับนะดูซิมันเป็นการเจอกันครั้งแรกจะเป็นยังไงนะครับไปลุยเอาละครับตอนนี้นะครับโอ้โหเครื่องพลครับยิงไปโอ้โหธนูนะครับธรรมชาติทำอะไรได้มาครับนะบูดูนะครับโยนอะไรไม่รู้นะครับตูมโอ้โหเป็นใบไม้ระเบิดนะครับนะโคตรเจ๋งนี่ส่วนอันนี้ก็มีบูดูเหมือนกันนะครับบูดูปล่อยหินเอาสิ เจอกับพวก ชาวพลังยุคหินนะครับนะโอ้โหรู้สึกอุ้ยช้างตายอุ้ยโดนหัวหน้ามันตบนะครับโอ้โหแพ้ว่ะ ชนเผ่าคอยแพ้ว่ะเอ้ามึงทำอะไรวะน่ะ ไปสังเวยให้กับเทพเจ้าน้ำเหรอหรือว่าไง <laughs> นะครับนะโอ้โหชนะขาดลอยเลยนะครับนะโอ้โหเผ่าธรรมชาติเก่งอยู่นะเนี่ย เอาละครับตอนนี้นะครับก็ต้องมาเจอกับเผ่า farmer นะครับเผ่าชาวนาของเรานั่นเองนะครับซึ่งมีหัวหน้าเป็นประมุขนะครับนะก็คือหุ่นไล่กานะครับมาดูกันนะครับว่าเผ่าธรรมชาติจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับซึ่งดูแล้วนะครับนะไอ้พวก farmer เนี่ยเผ่า farmer เผ่าชาวนาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเยอะกว่าด้วยนะครับนะดูซิว่าเผ่านี้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับลุย เอาละครับโอ้โหตอนนี้เด็กแว้นมันพุ่งเข้ามาแล้วนะครับนะโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาเป็นไงนะครับนักรบมาถึงกับร่วงเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับมีหัวหน้าอยู่หัวหน้าของไอ้พันธุ์พืชนะครับนะ ของไอ้พวกเผ่าธรรมชาติเนี่ยโหดมากโอ้โหรู้สึกว่าเฮ้ยมีสิทธิ์แพ้ว่ะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับวูดูแม่งมีพลังอะไรไม่รู้นะครับนะเป็นพลังแบบว่าโยนเหมือนพลังใบไม้ไอ้พลังกิ่งไม้นะครับพลังอะไรสักอย่างเนี่ยโยนเข้าไปนี่ดูลำแสงอุลตร้านะครับ ตู้มโอ้โหโคตรแรงนะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับนี่โอ้โห แม่ทัพนะครับแม่ทัพของพวกเผ่าธรรมชาติเนี่ยโหดเหมือนกันนะครับนะดาบเรืองแสงเป็นสีเขียวนะครับแต่ก็ตายนะครับไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ต้องเจอกับนี่หัวหน้ามันแล้วนะครับนะเอาละหัวหน้ากับหัวหน้ามาเจอกันนะครับ อย่ามายุ่งกับฉันไอ้พวกอีกา อย่าเอาตายนะครับนะแพ้นะครับนะ เผ่าชาวนาแพ้ว่ะ เฮ้ย เอาละครับตอนนี้ก็ต้องมาเจอกับพวกเผ่ากรีกนะครับซึ่งหัวหน้าซูดเป็นประมุขนะครับนะฮ่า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 ไม่มีใครล้มเผ่ากรีกได้หรอกถึงแม้พวกเราจะแพ้เป็นประจำนะข้าก็พูดไปพอเป็นพิธีแค่นั้นแหละนะครับนะมีโอ้โหบักโตนะครับนะ4ตัวนะครับนะเป็นคุ้มกันมิโนทอร์นะครับดูโคตรเจ๋งนะครับแล้วก็มีหน่วยรบสปาร์ตันมีหอกยาวมีโล่แล้วก็มีเครื่องยิงบาลิสต้าด้านหลังด้วยนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามาดูกันนะครับว่าเผ่า ธรรมชาติจะสู้ได้หรือเปล่านะครับไปดูกัน เอาละครับตอนนี้เผ่าธรรมชาติเครื่องพลนะครับนะนักรบม้าโอ้โหวิ่งเข้าไปก่อนนะโดนพี่โจชนโอ้โหนะครับพี่โตโคตรบ้าคลั่งเอาแต่พี่โตนี่ผมบอกเลยไม่ใช่หมูนะครับที่จะข้างได้ง่ายๆนะครับแต่ก็บอกเลยมันตายแล้วนะครับพี่โตเฮ้ยเอาสิเอาสิโอ้โหรู้สึกว่ามี skill เยอะกว่าเนี่ยปัญหาคือไอ้2ตัวนี้ที่ยืนหลังนะครับนะถ้าอยากชนะมันได้ต้องกำจัดไอ้2ตัวนักเวท2ตัวนี้ก่อนนะครับนะมันพลังมันแกร่งนะครับนะ ดูสิซูดยืนเดี่ยวนี่เนี่ยโอ้โหปัญหาบาลิสต้านะครับเครื่องยิงมันโคตรแรงมหาปลัยเลยนะครับนะ เอามันนะครับนะเอาแหละบาลิสต้านะครับชาร์จง้างง้างยิงเข้าไปยิงเข้าไปปึ๊บโอ้โหเต็มเต็มนะครับโอ้โหหัวหน้าแม่งตายเลยนะครับพิวไปด้วยเลยนะครับนะโอ้โหแต่ก็ชนะได้ว่ะ ชนะได้นะครับนะ แหม่โอ้โห เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับเผ่าไวกิ้งนะครับฮูราฮูราพวกข้าอยู่มานานแล้วพวกข้ากับเผ่าไวกิ้งไม่เคยแพ้ใครฮ่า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 ดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับรุยตอนนี้นะครับเผ่าไวกิ้งโอ้โหจำนวนคนเยอะกว่า5คนเลยนะครับนะแต่ตอนนี้โอ้โหมานะครับวิ่งเข้าไปนะครับ berserker นะครับนะบอกเลยนะครับต้องคุ้มกันตัวหลักนะครับที่ทำ damage ได้สูงก็คือวูดูกับไอตัวผีเวทมนต์นะครับนะ ซึ่งหัวหน้าเผ่าธรรมชาตินี่ทุบไปทีนึงนะครับนะยังไม่โดนนะครับจังหวะนี้ยังไม่โดนนี่เนี่ยโอ้โหกวาดพวกตัวเองไปด้วยนะครับนะเอาละตอนนี้ครับแนวหน้าโอ้โหแนวหน้ารบนะครับแม่ทัพตายหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่ตัวยืนหลังนะครับก็คือธนูอุ้ยมีความสามารถหลบได้ด้วยนี่แหละเหมาะจะเป็นเผ่าของธรรมชาตินะครับเพราะเผ่าธรรมชาติน่าจะมีความไวสูงเหมือนพวกเอลนะฮะนี่อ้าวแต่โดนแล้วโดนยิงแข็งแล้วโอ้ยหลบได้หลบได้นิดหน่อยหลบได้นิดหน่อยเอาละตอนนี้นะครับนะเป้าหมายคือต้องไปกำจัดไอตัวไวกิ้งธนูด้านหลังนะครับนะเอาละพวกเราต้องจัดการมันให้ได้โอ้โหนะครับมันยิงอยู่นั่นแหละมันยิงอยู่นั่นแหละเอาแข็งตายแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ยถ้าวิ่งเอ้ยหลบได้เว้ยนี่คือหัวหน้าเผ่าธรรมชาตินะครับนี่ยิงคุ้มกันด้วยนี่จิ้ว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 เรียบร้อยนะครับ yes ชนะนะครับนะโอ้โห กำลังพลของไวกิ้งมีเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับนะแต่ความเจ๋งก็คือวูดูนะครับนะเป็นตัวทำ damage ได้ดีด้วยนะครับนะแถมมันยังเป็นอาวุธที่ตีแล้วกระจายด้วยนะครับพลังเวทมนต์ของวูดูนะฮะ ชนะได้เลยนะครับ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับเผ่าญี่ปุ่นนะครับนะโอ้โหซึ่งมีหัวหน้าเป็นมังกี้แล้วก็มันเอาฮาวาชามาด้วย2อันนะครับผมไม่รู้ว่าแนวหน้าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะโอ้โหแนวหน้าต้องโดนฮาวาชายิงแน่ๆนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ผลมาดูกันเลยดีกว่านะครับนะโอ้โหมังกรมีทั้ง2อันเอาละพวกเรารุยโอ้โหธนูนะครับเริ่มยิงก่อนนะครับดีแต่พวกธรรมชาตินะครับมีความสามารถหลบได้นะครับนะ นะครับมีความสามารถหลบได้นี่โอ้โหมังกรตายก่อนเลยนะครับนะเอาสินะครับนะตอนนี้ต้องมาเจอกับซามูไรนะครับเซียนดาบนะครับนะโอ้โหตอนนี้แนวหน้าตายหมดแล้วว่ะ เพราะว่าโดนฮาวาชายิงนะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเอาละเอาสิมาสู้กันนี่แน่ฮาวาชายังไม่ได้ยิงเลยนี่หว่านะครับนั่นมันไปยิงฝั่งด้านหลังก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหค่อนข้างสูสีนะครับนะตัวเอาละเอาละจัดการมันยิงมันขึ้น ตอนนี้นะครับเป้าหมายไปอยู่ที่นี่โอ้โหเอา แก๊งมังกรตุ้งแช่นะครับไม่ได้เล่นมังกรแล้วนะครับนะเลยออกมาตัวเปล่าตอนนี้นะครับเหลือไอ้บริการของนี่ครับนะไอ้พระนี่เรียบร้อยตายฮาวาชาตอนนี้ปัญหาคือฮาวาชานะครับนะต้องจัดการฮาวาชาให้ได้นะครับนะฮาวาชาตอนนี้ต้องรีบจัดการมันนี่ลูกบอลเด้งเป็นไงล่ะ ไปดิ ชนะเลยนะครับนะอุ้ยมีตกด้วย โอ้โหนะครับนะชนะได้อยู่ดีนะครับโอ้โหแต่ก็เกือบแพ้แล้ววะ ดูดินะครับเกือบแพ้ได้เลยนะครับนะ เอาละครับตอนนี้ต้องมาเจอกับโอ้โหเผ่าหัวหน้าข่อยนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าหัวหน้าข่อยบอกข้าไม่เคยแพ้ชนเผ่าอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าที่อยู่ตรงหน้าข้าเฮ้อก็แค่พวกธรรมชาติบ้าธรรมชาติ มันจะมีสู้อะไรเราได้หรอกนะครับนะโอ้โหหัวหน้าข่อยมั่นใจมากนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เอาละนี่ยิงไปยิงใส่พวกตัวเองด้วยนะครับนะโคตรเจ๋งนี่ดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะศึกครั้งนี้นะครับแต่ผมว่าหัวหน้าชนเผ่าข่อยเฮ้ยหัวหน้าข่อยแพ้แน่ๆเลยนะครับนะไพเรตเฮ้ยแต่ยังไงนะครับอู้ตายหมดแล้วนะครับแม่ทัพตายหมดแล้วนะครับนะแม่ทัพโดนเก็บก่อนเลยอันดับแรกนะครับนะเฮ้ยนะครับผมไม่ได้เอามันมากเกินเลยนะเนี่ยแต่ก็มาดูยังครับยังไม่เห็นผลยังไม่เห็นผลตอนนี้หัวหน้าคอยเอ้ยตายเรียบร้อยนะครับโอ้โหสวยแล้วนะครับไอ้พวกด้านหลังนะสวยแล้วไอ้ตัวทำ damage นะครับจะรอดหรือไม่นะครับนะขึ้นอยู่กับเวลานะครับนะเอ้าหัวหน้าคอยตายหัวหน้าคอยตายนะครับโอ้โหตายหมดเลยนะครับเกือบชนะนะมันเหลืออยู่แค่4ตัวเองเกือบชนะแล้วนะครับโอ้ยหัวหน้าข่อยตายก่อนเพราะหัวหน้าข่อยตอนแรกมันบวกเยอะไงมันเลยตายก่อนนะครับนะ โอ้โห เฮ้ยเกือบชนะพวกมันว่ะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับเผ่าผีรุ่นแรกๆเลยนะครับนะซึ่งก็มีหัวหน้าเป็นยมทูตนะครับดูสิจะเป็นยังไงนะครับนะเผ่าผีเอาละนะครับแวมไพร์นะครับเอาละกลายร่างพร้อมบวกนะโอ้โหเผ่าธรรมชาติยิงใส่นะครับกระดูกแม่งแหลกไปเลยนะครับพวก skeleton แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เป็นไร จัดการไอ้นี่ก่อนนะครับไอ้ตัวขี่ม้าเลยนะครับนะมันเก่งอยู่นะครับนะนี่มันลุยเดี่ยวนะครับโอ้โหมันทำให้เป็นเป้านะครับนะมันทำให้เป็นเป้าให้คนอื่นไม่สนไปสนใจที่มันนะครับแล้วก็นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับนะไอ้พวกนี้กำลังวิ่งเข้า สู่ฝ่ากลางวงล้อมนะครับนะแต่ตอนนี้เอาสิตอนนี้นะครับนะยมทูตหัวหน้ามันนะครับกำจัดไอตัวขี่ม้าได้แล้วนะครับนะเรียบร้อยนี่เนี่ยโดนไงเป็นไงฮ่าฮ่าแกต้องเจอกับข้าเอาตายโดนพลังหมอดูโดนนะครับนะเรียบร้อยอ่ะเฮ้อไอเดียมันอึดนะครับประเด็นไอหัวหน้ามันเนี่ยนะครับนะโอ้โหแพ้เลยนะครับ เฮ้ยเผ่าธรรมชาติมันเก่งเว้ยเฮ้ย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับเผ่าคาร์บอยนะครับเผ่าคาร์บอยนะครับก็จะมีแกนหลักนะครับนะเป็นไอหนุ่มคาร์บอยนะครับแล้วก็มีโอ้โหปีกซ้ายปีกขวาในอำเภอวูดดี้แล้วก็นี่ครับในอำเภอเจคอบนะครับนะแล้วก็เดดอายยืนอยู่ด้านหลัง4ตัวนะครับอุ้ยนะมีความหวังว่ะนะครับนะตัวตีไกลยืนด้วยกันหมดนะครับเอาละจะเป็นไงไปดูกัน ตุ้ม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 นี่มากับม้านะครับวิ่งมาเจอกันนะครับโอ้โหเจ้าที่วูดดี้ฉันจะจับแกไอตัวขี่ม้าเฮ้อบังอาจมาขี่อะไรกับฉันในสงครามนี่เนี่ยโอ้โหชนกันเลยนะครับปิ้นนะครับโอ้โหไอ้นี่ถึงกับล้มนะครับการบวกนะครับนะโอ้โหฝ่ายธรรมชาติถึงกับล้มนะครับขี่ม้าไม่เก่งเท่าเจ้าที่วูดดี้ครับโอ้โหเจ้าที่วูดดี้ครับฝ่าวงล้อมนะครับโอ้โหม้าล้มแล้วเจ้าที่วูดดี้ล้มตามโอ้โหเรียบร้อยนะครับเฮ้ยประเด็นนะครับสวยแล้วไม่นะไม่นะโอ้โหลูกพระเจ้าตากแม่งวิ่งเข้ามาแล้วนะลูกพระเจ้าตากหลายคนอาจจะยังไม่เคยดูนะทำไมผมถึงเรียกชื่อนี้นะครับลูกพระเจ้าตากมันก็คือไอตัวกระบองเพชรนี่แหละครับมันอึดนะครับนะเลยเรียกลูกพระเจ้าตากนะครับโอ้โหแต่ก็แพ้อยู่ดีว่ะนะครับเกือบมาดูทรงตอนแรกนึกว่าจะชนะนะครับนะนี่ยิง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 เรียบร้อยนะครับนะโอ้โห ตายว่ะนะครับไอหัวหน้าเผ่าธรรมชาติก็ไม่ตายด้วยนะครับนะ เอาละครับนี่จะเป็นศึกระหว่างโอ้โหเจอกับเผ่าเรกาซี่นะครับผมจะไม่เอา3ตัวหลังนะครับนั่นก็คือไอ้พวก นักมวยซูเปอร์นักมวยไม่เอามานะครับดาร์ก็ดาร์กเพเซนส์แล้วก็ไม่เอามานะครับนะแล้วก็ซูเปอร์ชนะไม่เอามานะครับเดี๋ยวมันจะโกงฝ่ายนี้เกินไปนะครับมันต้องเจอนี่อย่างนี้เท่าๆกันหน่อยนะครับนะ มาเจอกันนะครับจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหฝั่งนู้นแม่งมีทองด้วยว่ะสวยแล้วนะครับนะ เอาละครับตอนนี้นะครับโอ้โหนะครับนะเผ่าธรรมชาติก็ดูแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับนะแต่แม่งชนะได้แทบทุกเผ่าแต่ต้องเจอกับเผ่าเรกาซี่นะครับซึ่งมีความหลากหลายแม่งมีรถถังมีทอมีพ่อมดมีฟาโรห์แม่งมีหมดอะนะครับตู้โอ้โหเดี๋ยวหน้าโดนรถถังยิงไปนะครับนะโอ้โหมันหลากหลายจริงๆเลยเผ่าเรกาซี่เดี๋ยวแม่งมั่วจริงๆโอ้โหเด็กแว้นก็มาโดนฟาดไปนะครับเด็กแว้นโดนฟาดนะครับโดนหัวหน้าฟาดไปนะครับหัวหน้าเผ่าธรรมชาตินะครับตอนนี้นะครับโอ้โหฟาโรห์ชนแรกเรียบร้อยนะครับโอ้โหรถถังถึงกับระเบิดแม่งระเบิดได้ไงว่านะครับสงสัยโดนพลังของวูดูนะครับตอนนี้โอ้โหความหวังอยู่ที่วูดูนะครับแต่รู้สึกว่านั่นไม่น่าจะรอดแล้วนะครับนะตอนนี้ทอยังเดินมาไม่ถึงเลยนะครับนะจะชนะหมดแล้วนะครับเรียบร้อยว่ะนะครับตอนนี้ผมก็เอาจำนวนคนเท่ากันนะแต่ปัญหารู้ไหมคืออะไรปัญหาก็คือ ไอ้รถถังทอแล้วก็ไอเนี้ยไอพ่อมดกับไอฟาโรห์เนี่ยนะครับคือตัวปัญหานะครับที่ ทำให้เกมพลิกได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิไอตัวเด็กแว้นด้วยนะครับนะเด็กแว้น เวอร์ชั่น2นะครับ นี่แหละทำให้เกมพลิกนะครับนะชนะได้นะครับเพราะว่าเผ่านี้มันมีความหลากหลายเกินนะครับนะเลกาซี่เนี่ยนะฮะชนะเลยนะครับแพ้แล้วนะครับนะเผ่าธรรมชาตินะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับเผ่าซอมบี้นะครับซึ่งเผ่าซอมบี้นี่มันมีหลายสายพันธุ์มากเลยครับบางตัวอ้วนระเบิดเป็น Boomer ปล่อยอ้วกบินได้นะครับแล้วก็เป็นแท้งโอ้โหอึดนะครับแล้วก็วิ่งเร็วมีงูโอ้โหนะครับนะหลายสารพัดดูซิว่าธรรมชาติจะสู้ได้หรือเปล่านะครับเผ่าธรรมชาติบอกโอ้พวกเราไม่เคยเจออะไรอย่างนี้แต่ก็บอกเลยว่าพวกเราจะไม่แพ้นี่โอ้โหเผ่าธรรมชาติหลบได้นะครับนี่แหละคือความเจ๋งนะครับนะ เหมือนพวกเอลนะครับนะเกี่ยวกับพวกธรรมชาติเนี่ยนะครับพวกเอลมันเร็วนะครับเหมือนพวกธรรมชาติก็มีความเร็วอยู่ในตัวนะครับสายตาดีนะครับนะนี่เจอหัวหน้ายังไงหัวหน้านี่ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับโอ้ยหัวหน้าโดนกัดหัวหน้าโดนกัดหัวหน้าโดนกัดไม่ต้องใช้สมุนไพรตามหมอเสงแล้วแหละนะครับนะเพื่อเยียวยาจังหวะนี้โอ้โหตอนนี้หัวหน้าตัวเขียวแล้วนะครับโอ้โหสงสัยนะครับนะไม่มีภูมิต้านทานนะครับโอ้โหตอนนี้ไอตัวขี่ม้าแม่งเขียวอ่อยแล้วเขียวอ่อยแล้วนะครับโอ้โหม้าก็จะตัวเขียวตามแล้วครับตาเขียวแล้วตอนนี้นะครับนะรู้สึกว่าโอ้โหโอ้โหนะครับนะทีมตอนนี้นะครับซอมบี้ยังเหลืออีกประมาณ 4-5 ตัวเลยนะครับนะแล้วก็ไม่สามารถกำจัดตัวบินตัวนี้ได้นะครับมันจะร่วงไหมเนี่ยนะครับนะหรือว่าทีมฝั่งธรรมชาติเผ่าธรรมชาติจะกลายเป็นซอมบี้ก่อนหรือยังไงนะครับตอนนี้ตัวเขียวหมดแล้วเอาละเอาเฮ้อโอ้โหบอสตายแล้วตอนนี้มากลายเป็นซอมบี้คนกลายเป็นซอมบี้วูดูจัดการทุกคนเร็วให้ทุกคนหายเป็นซอมบี้ได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการเองทุกคนกลายเป็นซอมบี้โอ้โหไม่ใช่ทุกคนเลิกเป็นซอมบี้ดิพูดผิด โอ้โหวูดูโดนกัดนะครับนะอยู่รังเพื่อนดูดินะครับเรียบร้อยนะครับนะโอ้โห หัวหน้าก็เป็นหมดเลยนะครับเป็นกันสารพัดโอ้โหเรียบร้อยนะครับโดนรุมสกรรมนะครับแพ้เผ่าซอมบี้นะครับนะแพ้อะไรไม่แพ้แพ้เผ่าซอมบี้นะครับนะ โอ้ซอมบี้มันแพร่เชื้อได้สุดยอดจริงๆเลยนะครับผมว่า เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงเผ่าสุดท้ายแล้วครับที่ผมลืมเล่นไปตั้งแต่แรกนั่นคือเผ่าพระราชานะครับซึ่งเผ่าพระราชามีโอ้โหอัศวิน4ตัวนะครับตัวใหญ่เบ้อเริ่มด้วยนะครับและพระราชาก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับนะเท่ากับไอ้หัวหน้าของฝั่งนู้นเลยนะครับฟุกตัวสูงกว่าด้วยซ้ำนะครับนะกับพวกธรรมชาติเนี่ยนะครับนะแล้วก็นี่มี เขาเรียกว่าอะไรบาทหลวงนะครับคอยหิวเลือดให้ด้วยในความจริงนะครับแล้วก็มีเครื่องยิงหินนะครับนะดูซิว่าฝ่ายไหนจะชนะไปดูกันเลยลุย ตุ่มตุ่มตุ่มโอ้โหหิวให้กับพระราชาตัวเดียวเลยนะครับนะพระราชาบอกโอ้หิวให้ฉันหิวให้ฉัน ข้าจะล้มร้างไอ้พวกนี้ให้หมด นี่โอ้โหนะครับนะโอ้โหแม่ทัพเจอกับแม่ทัพนะครับอัศวินนะครับนะโอ้โหรู้สึกว่าแม่ทัพนะครับตัวเล็กกว่าแม่ทัพโอ้โหนาทูรอนะครับนะแม่ทัพธรรมชาติตัวเล็กกว่าแต่เก่งเรื่องดาบกว่านะครับนะไอ้พวกนี้ตัวใหญ่อึดเฉยๆนะครับนะแต่แม่ทัพนี่เรียบร้อยโดนไปดิโดนไปดิเจอโอ้โหเจอพระราชานะครับตอนนี้เจอพระราชาเอาละเอาละพระราชาลุยเดี่ยวนะครับเฮ้ยพระราชาเจอกับโอ้โหหัวหน้าธรรมชาตินะครับโอ้โห แพ้ว่ะนะครับหัวหน้าธรรมชาติแพ้ว่ะไม่สู้ว่ะเอ้ยไม่ใช่หัวหน้าพระราชาแพ้ว่ะนะครับนะ จบแล้วนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ในการเล่นเผ่าธรรมชาตินะครับก็ต้องพอกันไปเท่านี้นะครับนะอย่างที่เห็นนะครับนะมันมีตัวอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับนะมีวูดูอันนี้ด้วยปล่อยพลัง เวทมนต์นะครับแล้วก็นี่มีแม่มนต์หรือว่านี่ผีพายนะครับนะหรือเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็หัวหน้าของมันนะครับนะถือต้นไม้ฟาดนะครับโคตรเจ๋งนะฮะโอเคสำหรับแค่นี้ก็ต้องพอกันแล้วนะครับนะโอเคบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ